อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน ถ้าคุณเป็นคนรักชาหรือกำลังมองหาเครื่องดื่มที่ทั้งหอม เข้ม และมีเอกลักษณ์ ชาใต้แท้ คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด บทความนี้จะพาคุณไปรู้จักกับชาสูตรต้นตำรับจากแดนใต้ ที่ไม่ผสมมั่วไม่เติมกลิ่นสังเคราะห์และเข้มถึงใจจนคุณต้องร้อง ว้าว ชาดิบสูตรดั้งเดิมไม่ผสมมั่วสูตรต้นตำรับจากรุ่นสู่รุ่น ไม่มีการเติมชาอื่น ไม่ตัดมุมไม่ลดต้นทุนชาดิบแท้ๆที่ผ่านกระบวนการอบแห้งแบบโบราณ กลิ่นถึงรสเข้มชัดเจน ไม่ใช่แค่ชาตัวเดียว แต่ใช้ชาหกชนิดมาผสมอย่างลงตัวบอกเลยว่าแต่ละตัวมีบทบาทเหมือนวงดนตรีแจ๊ส ใครมีหน้าที่ของมัน และสุดท้ายก็ประสานกันเป็นรสชาติเดียวที่ลงตัวขั้นสุด วิธีดื่มชาใต้ให้ได้อรรถรสชาเย็นแสนสดชื่นเติมน้ำแข็ง โปะนมข้นหวานและจืดนิดหน่อย โอ้โห เหมือนย้อนเวลากลับไปวัยเด็กที่ร้านน้ำชาเจ้าเก่าหน้าบ้าน ชาร้อนอุ่นใจยามเช้า แค่จิบก็รู้สึกเหมือนตื่นขึ้นกลางธรรมชาติ สูดอากาศดีๆ แล้วเริ่มต้นวันใหม่แบบสดใสชาดำเย็นเข้มสะใจ สายไม่หวานก็ไม่ต้องน้อยใจ ชาดำเย็นคือที่สุดของความเข้มลองแล้วจะติดใจแบบหยุดไม่ได้ มีผงชาเย็นขายทั้งแบบกรัมและกิโลไม่ว่าจะซื้อดื่มเอง หรืออยากทำขายเราก็มีให้หมดจะซื้อแค่ สองร้อย กรัม ลองชงก่อนหรือจะหมายกลางแบบกิโลก็ยินดีให้บริการฟรี สูตรชงพร้อมทำกำไรเราไม่ได้ขายแต่ชา เรายังแถม สูตรชง ให้ฟรี ใช้จริงขายจริงกำไรจริงไม่ต้องงมหาสูตรเองให้เสียเวลาลงทุนน้อยกำไรงามเริ่มต้นเพียงหลักร้อย แต่สามารถปั้นยอดขายหลักพันหมื่นต่อเดือนได้ ถ้าคุณตั้งใจและเลือกของดีแบบนี้ คนรักชาถ้าคุณคือคอชาตัวจริงไม่ลองชาใต้แท้ตัวนี้ถือว่าพลาดขั้นสุด พ่อค้าแม่ค้าสายชาต้องการชาเข้มข้น ชงง่ายต้นทุนต่ำขายได้กำไรดี อย่าคิดนานของแบบนี้ใครเริ่มก่อนรวยก่อน สั่งเลย ของดีไม่ต้องรอโปรโมชั่นเด็ดที่ไม่ควรพลาด ส่งฟรีทั่วไทยแถมสูตรชง ชาใต้แท้ ไม่ใช่แค่ชา แต่มันคือความทรงจำรสชาติและโอกาสในเวลาเดียวกันใครที่ยังไม่เคยลองบอกเลยว่าคุณพลาดประสบการณ์รสชาติแบบไทยแท้ไปแล้วครึ่งชีวิต